คนละครึ่ง พลัส เปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ โดยไม่เก็บภาษีย้อนหลังค่ะสำหรับประชาชนก็เตรียมตัวรอกันให้พร้อมเลยค่ะ โดยรัฐบาลของอนุทินชาญวีรกูลค่ะได้เดินหน้าโครงการคนละครึ่ง พลัส โครงการใหญ่แบบเร่งด่วน ที่ตั้งใจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ให้ทั้งพ่อค้าและแม่ค้าได้ขายของและประชาชนอย่างเราก็ได้ลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยค่ะโดยร้านค้าและผู้ประกอบการนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ก่อนเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม ค่ะ และไม่ต้องกลัวเรื่องภาษีย้อนหลังเลยนะคะ เพราะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสค่ะ ได้ออกมายืนยันชัดเจนเลยนะคะว่าไม่มีเก็บภาษีย้อนหลังอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนประชาชนทั่วไปนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ไปได้ยาวๆ ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ โดยใช้จ่ายผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะและสำหรับใครที่อยากสั่งอาหารก็สั่งได้ด้วยนะคะ ผ่านทาง Food Delivery ค่ะ โดยจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะและพิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เพราะรัฐบาลค่ะจะเติมวงเงินให้เพิ่มอีกเดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท ทั้งในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมเลยค่ะสำหรับใครที่พลาดหรือลงทะเบียนไม่ทันหรือไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าทางรัฐบาลเตรียมเปิดเฟส สอง ให้ลงทะเบียนในรอบตกหล่นอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้สำหรับใครที่มีมือถือนะคะ ก็เช็คมือถือให้พร้อม พร้อมลงทะเบียนกันให้ทันแล้วไปจับจ่ายกันให้คึกคักทั่วประเทศ คนละครึ่งพลัสมาแน่รัฐบาลจัดให้แบบเต็มๆเลยค่ะ